อันนี้ก็เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ มา
พี่ไก่อยู่ไหน
ไก่อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปหาพี่ไก่
อ่าเรียกมา ไก่ มาเงี้ยเงี้ยมาเงี้ยซ้ายซ้ายซ้ายทางซ้ายเจอแล้ว เนี่ยในมุมเนี้ยเอากระเป๋าวางเลย ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับเนี่ยนี่เราจะพามา ล่องแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เรามาดูเรือ เรือที่จะผ่านนะ นี่เพื่อน นี่ ดู เรือเที่ยวครับ นี่ก็เวลา <coughs> ยังไม่มืด <coughs> นี่ประชุม ตัวแทนสหกรณ์ ทีนะ ทีโอที ที่ Riverside Bangkok ใช้อาหารยังไม่รู้อะเนาะ โอ้มีส้มตำด้วยนะครับส้มตำด้วย ยำนะฮะอ๋อแบบสดๆเลยนะแล้วก็ แซลมอนก็มีนะครับโอ้โห แล้วก็เบียร์ โอ้ นะครับผลไม้ ผลไม้มี สลัมสลัด หลายๆอย่างนะครับ ข้าว ข้าวผัดปู นี่ห่อหมกทะเลโอ้ อ้าว ดูด้านนี้บ้างครับ ด้านนี้ ซี่โครงหมูนะครับ ยามเย็นนะครับวันที่ยี่สิบห้าครับ อ่ะมาดูครับมาดูครับดู เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็ พนักงานก็เสิร์ฟเสิร์ฟแล้วนะฮะนี่นะ ก็นี่เรืออีกลำหนึ่งนะครับ สะพานกรุงธนนะ เอ่อนี่อีกลำหนึ่งนะฮะอันนี้ผมจะพาไปห้องน้ำครับนี่ห้องน้ำตรงนี้ครับ นี่ห้องน้ำชาย ห้องน้ำชายนี้ครับนี่ครับห้องน้ำชาย ห้องน้ำสะอาดเลยนะครับอ๋อห้องน้ำสะอาดใหญ่เลย ก็เออโอเคห้องน้ำ ใช้ได้นะครับโอ้โหบนเรือนะครับ อันนี้เราไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังตามไปด้านหลังไปดูสะพานนะครับ ดูสะพานโอ้มี ครอบครัวทำนี่เลย มีมีกุ้งด้วย มีกุ้งเผาโอ้ด้านนี้สะพานอันนี้สะพานอะไรครับ พระรามแปดโอ้นี่ครับพระรามแปดสวยงามอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ครับ สะพานพระรามแปดเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับนี่ นี่ครับสะพานพระรามแปดดึงหน่อยครับ ปึ๊บ นะครับปึ๊บนี่ครับ สะพานพระรามแปดนะฮะ ปึ๊บ สะพานพระรามแปดอ่านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ห้าโมง สิบเจ็ดสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีประมาณโดยประมาณนะ โดยประมาณนะบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะครับ
Hold on, check one two.
อาจจะขออนุญาตใช้ซาวสักหนึ่งเพลงก่อนแล้วกันนะคะ เหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ
ใช้สายเคเบิลสีทอง ยี่สิบแปด คู่ รั้งน้ำหนักสะพานทั้งหมดขึ้นไปที่เสา แล้วก็จะมีสายเคเบิลอีก ยี่สิบแปด เส้น รั้งเสายึดลงกับพื้นดินทางฝั่งตะวันตก เชิงสะพานทางด้านขวาของกาบเรือนะคะ อาคารใหญ่ๆที่ผ่านมาที่ท่านเห็นตรงนั้น จะเป็น ส่วนของอาคารศูนย์ประสานงานมูลนิธิชัยพัฒนา เบื้องหน้าของอาคารเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลล้นเกล้ารัชกาลที่แปด ซึ่งแต่เดิมเมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้วนะคะ บริเวณที่เป็นอาคารใหญ่ตรงนั้น จะเป็นโรงสุราเรียกว่าโรงสุราบางยี่ขัน ปฏิสังขรณ์อยู่นั้นก็จะเป็นส่วนของ พระวิหารหลวงพ่อโต ชาวจีนจะเรียกว่าซัมกองกง นะซึ่งชื่อเดียวกันกับหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิง แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว องค์นี้
เรือซิ่งเลยเหรอ
มีสัดส่วนที่ย่อกว่าก็คือสูง สิบห้า เมตร ส่วนวัดพนัญเชิง สิบเก้า เมตรนะคะ ที่เปิด
โอ้โห
ขออนุญาตสลับกันนิดนึงค่ะทางด้านซ้ายที่เปิดไฟสีส้มตรงนั้นถัดจากว่าออกจากคลองมาปุ๊บเป็นอาคารใหญ่ๆตรงนั้นก็คือ
เฮ้ยมีเรือซิ่งด้วย มีเรือซิ่งอ่ะ
ตึกสุนันทาลัย อยู่ในส่วนของโรงเรียนราชินีแล้วถัดมาก็จะเป็นคลองตลาดค่ะ ที่ตรงกับเรือช่วงนี้นะคะ คลองตลาด ในสมัยก่อนก็มีการนำเอาสินค้าใส่เรือมาพายขาย สมัยที่เรายังใช้เส้นทางน้ำเป็นทางหลักนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นปากบริเวณปากคลองตลาดทั้งหมดค่ะด้านหลังด้านหน้าก็ยังขายดอกไม้อยู่ปกติฝรั่งที่เขาเข้ามาเที่ยวเขาเดินผ่านเข้ามาเนี่ยเขาเห็นดอกไม้เยอะมากเขาก็เลยเรียกบริเวณนี้ว่า
อ๋อนี่เหรอ
Thailand Flower Market ตลาดดอกไม้ของเมืองไทยนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นคลองเข้าไปนั่นก็คือ เอ่อ คลองคูเมืองคูเมืองเดิมอะนะคะ ที่เชื่อมมาจากใต้สะพานพระปิ่น ลึกเข้าไปนิดนึงเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย ชื่อสถานีสนามชัยจากสถานีนี้รถไฟฟ้าจะวิ่งลงอุโมงค์และอุโมงค์นี้จะลอดใต้ลำน้ำเจ้าพระยาค่ะ อยู่ที่ความลึก สามสิบ เมตร ประมาณช่วงท้ายเรือนะคะ โดยที่แม่น้ำฝั่งนี้จะมีความความลึก ยี่สิบ เมตร ส่วนของอุโมงค์จะลึกลงใต้ดินอีก สิบ เมตร รวมเป็น สามสิบ เมตรนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะถึงสะพานพุทธนะคะ
อันนี้
ทางด้านขวาของกาบเรือเนี่ยจะเป็น ท่านจะเห็นโบสถ์คริสต์นะคะ ตรงนั้นเป็นชุมชนกุฎีจีนตั้งแต่วัดกัลยาณมิตรมาเลย จะเป็นชุมชนชาวจีนที่อยู่ แล้วก็จะมีศาลเจ้าเก่าแก่ ชื่อว่าศาลเจ้าเกียนอันเก่ง นั้นจะเรียกชุมชนว่าชุมชนกุฎีจีน แล้วต่อมากำลังลอดใต้สะพานด้วยนะคะ
สะพานพุทธครับ
ระดับน้ำค่อนข้างสูง
เออ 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 โอ้
บ๊ายบายค่ะ สะพานพุทธนะคะ เราต่อด้วยสะพานพระปกเกล้า
เยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สะพานพระปกเกล้านี้นะคะ กล่าวกันว่าถ้ามองจากมุมบนเนี่ยจะเป็นคล้ายกับ รูปลูกศรซึ่งเป็นนัยยะถึงพระนามเดิมของรัชกาลที่เจ็ดก่อนที่ท่านจะเสด็จขึ้นครองราชย์ก็คือเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชแปลว่าเดชแห่งศรนั่นเอง ส่วนสะพานพุทธนะคะ หรือสะพานสมเด็จพระพุทธยอดฟ้านั้น ถึงชื่อจะเป็นชื่อของรัชกาลที่หนึ่งแต่ไม่ได้สร้างสมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นสะพานแห่งที่สองที่สร้างข้ามลำน้ำเจ้าพระยา สร้างในสมัยรัชกาลที่เจ็ดค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเป็น อนุสรณ์ในโอกาสที่กรุงรัตนโกสินทร์มีอายุครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี กรุงรัตนโกสินทร์สถาปนาขึ้นปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พอถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีอายุครบร้อยกิจการมาเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทางด้านกลับขวาของเรือเนี่ยจะผ่านบริเวณที่เป็นท่าเรือกลไฟ นะคือในระยะแรกเนี่ยชาวจีนที่เข้ามาจะมากับเรือสำเภานะคะต่อมาในประมาณช่วงสมัยรัชกาลที่สี่มีการสร้างเรือกลไฟขึ้น แล้วชาวจีนก็เข้ามาอีก เยอะมากค่ะ เยอะมากนะถือว่าได้สิทธิพิเศษเลยเพราะว่ามาในสมัยนั้นเนื่องจากความขยันอะไรนะคะทำให้รับได้รับพระราชทานให้ตั้งหลักแหล่ง ตั้งที่พำนักและประกอบอาชีพโดยอิสระได้ นั้นก็จะมีท่าเรือกลไฟของตระกูลวังลีนะคะซื้อกิจการมาจากข้าราชการในสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่ง เป็นอะไรเอาข้างหน้าค่ะ นะคะที่เปิดไฟตรงนี้ เป็นโกดังเก่านะคะ คือปิดไปทิ้งร้างแต่ชั้นการออกใบอนุญาตขับเรือด้วยนะคะในสมัยแรก ของหน่วยงานนี้นะคะของของตึกนี้แล้วกันจริงๆแล้วการทำงานแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแต่ว่าของตึกนี้ได้ว่าจ้างเอาชาวกัปตันชาวอังกฤษเข้ามาก็คือกัปตันบุชเข้ามารับราชการยังมีตรอกอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าตรอกกัปตันบุชนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็น โบสถ์แม่พระรูปประคำค่ะทางด้านซ้ายนะคะ หรือว่าโบสถ์กาลวา โบสถ์คริสต์ของชาวโปรตุเกสอันนี้ก็เป็นที่ดินได้รับพระราชทานถัดมาจะเป็นอาคาร River City และย่านนี้ก็คือย่านสี่พระยาค่ะสุดอาคาร River City อาคาร River City จะเป็นคลองเรียกว่าคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งเป็นคลองที่ขุดในสมัยรัชกาลที่สี่ในสมัยที่มีการขยายเขตพระนคร นะที่มีการรื้อกำแพงเก่าของรัชกาลที่หนึ่งมีการรื้อป้อมออกและขยายเขตพระนครออกมา คลองนี้ขุดเชื่อมกับคลอง คลองทางตอนเหนือก็คืออยู่ใต้ใต้วัดเทวราชกุญชร คลองนี้สะพานทั้งหมดที่ข้ามคลองนี้มีชื่อแปลว่าเทวดาสร้างทั้งสิ้น เทเวศนฤมิตมควารังสรรค์ แยกพอออกเนี่ยค่ะคลองอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงข้างๆ Coffee Coffee Club เนี่ย Coffee Club ถัดมาปุ๊บนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมหรูค่ะโรงแรม Royal Orchid Sheraton รูปทรงของโรงแรมที่สร้างริมแม่น้ำส่วนใหญ่จะออกแบบอย่างเก๋ไก๋เพื่อให้พื้นที่ของห้อง
ครับผม
มีโอกาสที่จะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาแปลกตาตรงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากไฟฟ้าด้วย เป็นห้างที่มีรถไฟฟ้ามาถึงห้างเลยนะคะเป็นรถไฟฟ้าสายสีทอง ส่วนทางด้านซ้ายค่ะตึกที่กำลังรีโนเวทอยู่ตรงนี้เป็นอาคารที่เคยหรูหราที่สุดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่ก็คืออาคารที่เป็นสำนักงานของศุลกากรเรียกว่าตึกศุลกสถานสมัยรัชกาลที่ห้าปัจจุบันศุลกากรย้ายไปอยู่ที่คลองเตยนะคะแล้วตึกนี้ก็เคยถูกใช้เป็นที่ทำการของสถานีตำรวจดับเพลิงบางรักอยู่ช่วงหนึ่งปัจจุบันก็ปรับภูมิทัศน์มารอลุ้นต่อไปว่าจะเป็นทำเป็นอะไรนะคะ โรงแรมแมนดารินออเรียนเต็ลค่ะทางด้านซ้ายนะคะโรงแรมเก่าแก่มากๆเปิดดำเนินการมา มากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีเปิดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ แต่มีการปรับตัวรองรับอ่ะตรงนี้เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะข้างล่างก็จะเป็นท่าเรือของเรือ shuttle boat เรือเมล์เรือทัวร์ อีกหนึ่งโรงแรมหรูค่ะ โรงแรมแชงกรีล่าเป็นอาคารโค้งรับกันสองอาคารนะคะ จากการ สำรวจล่าสุดนะคะ เขาบอกว่ากรุงเทพของเราเป็น เมืองน่าเที่ยว ก็คือสามารถที่จะ เอ่อตีคู่กับปารีสขึ้นมาได้แล้วนะคะ ในส่วนของกรุงเทพ เราสวยกว่าเยอะใช่ไหมคะ เห็นด้วยค่ะ ตึกมองลึกเข้าไปนะคะ ตึกที่เป็นโดมสีทองข้างในนั้นจะเป็น Empire State ค่ะ ตึก Empire State ทางด้านซ้ายนี่จากใต้สะพานอะตรงไปนิดนึงปากซอยก็จะเป็น โรบินสันบางรักนะตรงนี้ย่านบางรักสีลม เป็นย่านที่ถือว่าเป็นย่านธุรกิจที่ มูลค่าของอาคารแล้วก็ ที่ดินค่อนข้างแพงมาก ตึกที่ดู เดี่ยวๆค่ะเดี๋ยววันนี้เปิดไฟยังไม่ค่อยชัดนะคะ เดี่ยวๆที่มีไฟกระพริบสองดวงข้างบนคู่กันน่ะนะคะ ตึกซ้ายสุด ตรงนี้เป็นตึก มหานคร King Power ด้านบนจะเป็นจุดชมวิวแบบ ชมวิวกรุงเทพอะค่ะ เป็น เป็นกรุกระจกท้าทายความ ความ กล้า นะคะ เป็นสกายสกายวอล์ก ตึกนี้นะคะ ถ้ามองดีๆเนี่ยเขาจะเดินเส้นไฟเป็นคล้ายๆกับพวกริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นพันตึกอยู่ เป็นชาวตะวันตกที่ออกแบบ แต่ว่าชาวจีนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านหลักฮวงจุ้ย ชมว่าตึกนี้ออกแบบได้ดีมาก เพราะว่าการเว้าเข้าไปของตึกเนี่ยทำให้ลมมันถ่ายเทได้ดีนะคะ พวกพลังงานต่างๆดีมาก ถ้ามองกลางวันเขาจะบอกว่าเหมือนตึกเนี่ยเหมือนกับโดนปลวกแทะ แต่กลางคืนจะสวยนะคะเดินเส้นไฟแล้วก็
เบียร์ป่ะ
มีวัดกันพาไปถึงตรงนั้นนะคะ โรงแรมใช่ไหมคะ โรงแรมนี่คือรามาด้าแม่น้ำ นี่ส่วนของ ธนาคารกสิกรต้องไกลๆฮะ
เอ้ย
ที่เดินเส้นไฟอ่ะ ถามว่าทำไมรูปทรงตึกแปลกๆแบบนี้ ก็คือมีการผสานเอาหลักฮวงจุ้ยมาใช้ เนื่องจากอาคารนี้ตั้งอยู่ใกล้กับสะพานพระรามเก้า เป็นการแก้ฮวงจุ้ยของสะพานด้วย ผู้บริหารจะนั่งอยู่ชั้นที่สูงกว่าระดับของสะพาน และตัวสะพานเอ่อเอ่อสูง เหนือกว่าระดับสะพาน และตัวอาคารเนี่ยจะทำป้านแหลมขึ้นไป มองดูเหมือนดาบค่ะ และยิ่งกลางคืนเนี่ยพอเดินเส้นไฟมันก็จะแบบบางทีถ้าวัยรุ่นอาจจะบอกว่ามันดาบเลเซอร์ นะคะ แล้วก็ส่วนของโลโก้ธนาคารกสิกรไทยท่านยังจำได้ว่าสมัยก่อนเป็นแค่รูปรวงข้าวเท่านั้น
เวิร์ด เติมป่ะ อืม
นะปัจจุบันก็มีการปรับแก้ฮวงจุ้ยโดยที่มีการเอาวงกลมสีแดงมาล้อมโดยรอบนั่นหมายถึง พลังงานจากดวงอาทิตย์ แล้วก็จะมีน้ำรองรับ ต้นข้าวอยู่ ก็คือต้นข้าวได้รับทั้งแสงและก็น้ำหมายถึงการเจริญเติบโตนั่นเอง แม่น้ำสายนี้นะคะที่เรากำลัง เดินทางชมวิวสองฝั่งอยู่เนี่ยจะออกสู่ทะเลอ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีจุดเริ่มต้นมาจาก การรับน้ำจากทางเหนือสี่สาย แม่น้ำปิง แม่น้ำยม ปิงวังยมน่าน แต่ไม่ได้รวมกันทั้งหมดสี่สายในคราวเดียว ปิงกับวังรวมกันเรียกแม่น้ำปิง ยมกับน่านรวมกันเรียกแม่น้ำน่าน แล้วทั้งยมปิงกับน่านมาบรรจบกันที่บริเวณปากน้ำโพ ปากน้ำโพหรือว่าปากน้ำโพ นะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ ไหลผ่านพื้นที่ภาคกลางมา สิบจังหวัดค่ะท่าเรือแล้วก็ส่งออกไม้สักของไทยเมื่อร้อยปีที่แล้ว ก็ถูกทิ้งร้างไปจนกระทั่ง ก่อนจะมาเป็นเอเชียทีคผ่านช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้ใช้สถานที่โกดังเห็นไหมคะจะเป็นรูปโกดังเก่าทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้เป็นโกดังแต่ร้อยปีที่แล้วนะ ทหารญี่ปุ่นได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เก็บเก็บอาวุธเรียกว่าคลังแสง แล้วก็พอผ่านสงครามก็ทิ้งร้างไปอีกจนกระทั่งสมัยปัจจุบันมีการปรับภูมิทัศน์มาเป็นห้างสรรพสินค้าแนวระนาบเพราะฉะนั้นจะมีทั้งร้านอาหารนะภัตตาคารร้านอาหารจุดช้อปปิ้ง แล้วก็ที่เด่นมากๆก็คือจุดชมวิว เป็น terrace เป็นระเบียงค่ะริมแม่น้ำเนี่ยสวยมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนพบเนี่ย สวยมากๆบางครั้งแสงแสงพระอาทิตย์จะเป็นสีส้มๆตกกระทบผิวน้ำ และเรามองจากวิวตรงตรงระเบียงตรง terrace ตรงนี้สวยมากๆเปิดให้บริการห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มทุกวันไม่มีค่าบัตรเข้าชมนะคะ นอกจากท่านจะซื้อของอะไรเงี้ยตอนก็ก็เป็นต่างหากไปมีเรือ shuttle boat รับส่งฟรีค่ะจากท่าสาทร ชิงช้าสวรรค์ที่ท่านเห็นนะคะมีชื่อว่า Bangkok Sky เป็น ชิงช้าสวรรค์นำเข้าสัญชาติเนเธอร์แลนด์ เป็นแคปซูลปรับอากาศค่ะ ก็ขึ้นไปชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สิ่งที่นำมาจัดแสดงอันนี้ก็จะมีคาลิปโซ ย้ายมาจากโรงแรมเอเชียเคยมีหุ่นละครเล็กโจหลุยย้ายมาจากสวนลุมไนท์บาซ่าตอนหลังก็ย้ายออกไปจากเรื่องราวของเศรษฐกิจที่เขาไม่ค่อยโอเคนะคะ แล้วก็มีไทยบ็อกซิ่งโชว์ สะพานพระรามสามนะคะที่อยู่เบื้องหน้าที่อยู่ใกล้กับเรือที่สุด เป็นสะพานที่สร้างค่อนข้างสูง เวลาที่เรือผ่านเข้ามาก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เป็นจุดที่ชมวิวสวยด้วย ถ้าท่านมีโอกาสนะคะขับรถผ่านช่วงนี้ตอนเช้าตรู่ที่แบบพระอาทิตย์ จะขึ้นฟ้า ตอนนี้เรือกำลังจะกลับลำ ด้านซ้ายของปากเรือค่ะ ถ้าจะดีมากที่ท่านเห็นก็จะมีวิวของ โรงแรมหรูโรงแรมหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นจุดชมวิวที่ งดงามมากๆ เป็นภาพได้เลยนะคะ เป็นมุมกว้างที่รวม ความสวยงามทั้งหมดไว้ ทุกท่านจะภาคภูมิใจได้เลยว่า ประเทศของเราก็งดงามไม่แพ้จุดชมวิวอื่นๆนะคะของประเทศอื่นๆ หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขมากๆกับการล่องเรือกับเราในค่ำคืนนี้นะคะ ช่วงเดินทางกลับก็จะมอบความสุขให้กับทุกท่านด้วยบทเพลงนักร้องสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือกำลังจะอวยนะครับ
และสำหรับการบรรยายก็จะขออนุญาตจบไว้ตรงนี้หากมีข้อผิดพลาดในการบรรยายก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่เติมเหรอ ไม่เติมเหรอ หรือว่าเมาเรือ เมาเรือ เครียดเลยอะ เติมให้ผมได้ไหมพี่ ครับผมผมครับ เอเชียทิกนะครับอ่าพี่เบิร์ต เป็นไงฮะเอเชียทิกว่าไงนานๆได้มา
โอ้โห
สุดยอดนะฮะ สุดยอดเดี๋ยวเราก็ไปชมกันใหม่
น้องแหม่มจ๋า
เอ็ม โยโย่ โยโย่ birthday to you to you to you day day Happy birthday to you.
ใจเย็นครับ
ครับผม
ขอให้ทุกคนนะครับ ที่เกิดในเดือนนี้และเดือนไหนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ เป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ สาธุสาธุสาธุ อ่ารอเค้กนะครับ รอเค้ก
ขอกราบขอบพระคุณสหกรณ์ออมทรัพย์องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยอย่างสูงยิ่งขอบคุณมาก
เอาเพลงมันๆหน่อย สักหนึ่งเพลงเหรอ
อืม
สุดยอดเลย ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจ ในวันที่ฉันไม่มี เศรษฐกิจไม่ดี
บ้านมีนั้นลำบากเอาอย่างมาแค่เงินไม่พอใช้มองกันที่ภายนอกมองกันที่ภายในโอดมองกันที่ใจมองที่ข้างใน
ว่าฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มี
ได้มาเจอกับเธอในวัน
ในวันที่ฉันไม่มี
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านมีนั้นลำบากเอาอย่างมาแค่เงินไม่พอใช้มองกันที่ภายนอกมองกันที่ภายในโอดมองกันที่ใจมองที่ข้างใน
ว่าฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มี
บอกฉันว่าฉันจะหาให้ไม่ดีไม่ใช่ก็ไม่ดีไม่ใช่หรอกแต่ฉันมองว่าคนอย่างฉันมันไม่มีแต่ละจริงจะไม่มีวันจะเข้าใจ
สุดยอดเลย
ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
ไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจมันทิ้งความกันทำไมว่าใจฉันมีหมด ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมว่าใจฉันมี ระบบ พี่สมุทร อ่ะขอบ